สวัสดีจ้ะพี่น้องจ้า ยังมีอันหนึ่งอันน้อให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้อง <laughs> มีอันหนึ่งอันน้ออีหลีเด้จ้ะพี่น้องเด้ เออ อัน อย่าบ่น่าเชื่อว่ามันสิมาเกิดอยู่บ้าน อย่าไปนำหาในป่ามันบ่มี พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดเมอเรลจ้ะพี่น้อง เห็ดเมอเรลเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหม กินได้เด้จ้ะพี่น้อง นี่กินได้เด้นี่ อย่าว่ามันกินบ่ได้เด้ มันสะท้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หนาวคักเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ อาจสิเข้าไปเยี่ยมพี่ๆ เอื้อยบ่ได้เบิดสู่บ้านเด้อจ้ะมื้อนี้เด้อ เพราะว่ามื้อนี้เราเฮ็ดบ้าน ปลูกผัก นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ มันสะท้อนแสงจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าแดด เห็ดเมอเรลจ้ะพี่น้อง เห็ดเมอเรล เห็ดหมดเร็ว อิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เห็นพี่หนูเราได้ไปเก็บ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ไปหาในป่าคือกัน แต่ว่าบ่มีจ้ะพี่น้อง บ่มีในป่าบ่มีอะ มันแล้ง แต่อันนี้หดน้ำซุมื้อเด้จ้ะ มื้อนี้มันได้หดน้ำซุมื้อเด้ เพิ่นก็ถึงซุ่มแหน่ก็ถึงฝนตกใส่แหน่ เพิ่นเพิดออกนะจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ออกก็ออกอยู่กับอัน นี่จ้ะพี่น้อง มันออกอยู่กับป่าดอกไม้เนาะจ้ะ <laughs> เบิ่ง ออกอยู่กับป่าดอกไม้จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เนี่ย มีดอกเดียว <laughs> หาเลาะเบิ่งแล้วจะมีดอกเดียวจ้ะพี่น้อง หนาวเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ หนาวหนาว <coughs> มื้อนี้อากาศหนาวมากเลยจ้ะ มื้อนี้ มื้อวานกับมื้อนี้คุมพากันเฮ็ดเฮือนปลูกผักจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเฮือนปลูกผัก เดี๋ยวหลังจากเบิ่งเห็ดอันนี้แล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวยาวพาไปเบิ่งเฮือนปลูกผักจ้ะ เฮ็ดบ่ทันได้แล้วนะจ้ะ พากันคุมกันอยู่ หนาวก็หนาวจ้ะ ทั้งผัวทั้งเมียเนาะจ้ะ ซอยกันจับซอยกันบายเนาะ ซอยกันเฮ็ดเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็อาจสิบ่ได้ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเนาะ หลายๆ คนเนาะจ้ะ เพราะว่าหลายๆ คนก็ขึ้นไลฟ์กันเนาะจ้ะ ต่างคนต่างซอยกัน เพิ่นก็มาซอยเยา เยาก็สิไปซอยเพิ่นคือกันเนาะจ้ะ ก็มื้อนี้ก็สิได้ไปย้อนหลังให้หมู่หลายๆ คนเนาะจ้ะ แล้วก็ตอบคอมเมนต์หมู่ บ่ทันได้ตอบคอมเมนต์หมู่แล้วเนาะจ้ะ ก็ได้ตอบเป็นบางคนเนาะจ้ะ ก็เยาก็ขอโทษในความล่าช้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พามาเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งเห็ดซะก่อนเนาะจ้ะ เพิ่นเกิดอยู่ในป่าทิวลิปจ้ะ เกิดอยู่ในป่าทิวลิปหรือป่าดอกไม้ของเยาเองจ้ะ ไปหากันบ่พ้อเด้ ไปหาในป่าบ่พ้อจ้ะพี่น้อง หั้นจ้ะ กำลังเฮ็ดอยู่จ้ะ กำลังเฮ็ด กำลังประกอบบ้าน บ้านสิปลูกผักจ้ะพี่น้อง กำลังสิประกอบบ้านปลูกผักกันเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดกันสองคนผัวเมียเนาะจ้ะ ลมก็แฮงหนาวก็หนาวเนาะจ้ะพี่น้อง มันเฮ็ดแล้วแล้วก็สิได้พากันยกไปไว้หม่องใดหม่องหนึ่งเนาะจ้ะ ไว้หม่องใดบุ สามีลาวสิไว้หม่องใดบุเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เข้าไปเยี่ยมไปยามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ขอจักมื้อสองมื้อค่ะ สิบ่ได้ไลฟ์ที่สองมื้อเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เฮ็ดกันเนาะจ้ะ บ่ทันได้แล้วจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งดอกฟันสิงโตอีกรอบก่อนจ้ะพี่น้อง อ่อนซ้อนมันหลายเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง อันหญ้าเอ็นยืดเนาะจ้ะ นี่มันทันได้ใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง หญ้าเอ็นยืดมันทันได้ใหญ่เนาะ นี่จ้ะ ปีกายนี่ไปเอาในมันมาหว่านอยู่ในสวนไว้เลยจ้ะ อันนี้เป็นตัวแม่เนาะจ้ะ ตัวผู้ยังบ่ทันได้เห็นเนาะ ปีกายนี่เห็นตัวผู้ก่อนสิเห็นตัวแม่เด้ ที่เย้าเริ่มหัดฮู้จักผักมา ทีแรกปีกายนะจ๊ะ กะเห็นตัวผู้ก่อนเด้ จั่งค่อยสิเห็นตัวแม่เนาะจ้ะ ได้เบิ่งคลิปของเขาเจ้าหั้นล่ะ คลิปของซุมของแม่ขวัญ ซุมของอันคนรักเห็ดเนาะจ้ะ จำชื่อลาวบ่ ชื่อคุณทยา คนรักเห็ด แต่กี้เบิ่งลาวประจำเนาะจ้ะ ลาวบอกเบิดเนาะจ้ะว่ามันต้องลักษณะจั่งซี้ เบิ่งจั่งซี้ วิธีการเบิ่ง วิธีการว่าเบิ่งว่าเป็นหญ้าเอ็นยืด หรือเป็นพวกฟันสิงโตอิหยังประมาณนี้ เพิ่นก็สิสอนเนาะจ้ะ แล้วอันนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สงสัยสิเป็นผักตั๊กแตนบ่เนาะจ้ะ เพราะว่าเห็นแวบๆ เบิ่งบ่คักเนาะจ้ะ เบิ่งบ่คักก็บ่ทันได้มั่นใจ เห็นพี่หนู เห็นพี่หวีเพิ่นเก็บ เห็นพี่หนูเพิ่นเก็บ คันจำบ่ผิดเนาะจ้ะ นี่จ้ะ น่าสิเป็นผักตั๊กแตนอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วจั่งว่าสิถ่ายรูปไปให้พี่หนูเบิ่ง สิถ่ายรูปไปให้พี่หวีเบิ่งอยู่จ้ะ พี่หนูลาวคือสิบ่ว่างดอกเนาะจ้ะ พี่หนูลาวเฮ็ดงานเนาะ พี่หวีลาวก็เฮ็ดงานคือกันล่ะ แต่ว่าลาวก็มีเวลาว่างหลายกว่าพี่หวีเนาะจ้ะ เพราะว่าพี่หวีลาวเฮ็ดนวดเนาะ แล้วก็เวลาลูกค้าหลายลาวก็สิบ่มีเวลามาคุยเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เบิ่งมันงามหลาย เก็บกินบ่ทันจ้ะพี่น้อง เก็บกินบ่ทัน ก็สิเอา นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ เลย ก็สิเอาอันให้มันแก่จั่งซี้ล่ะจ้ะ บัดคาว่าเมือบ้านเนาะ สิเอาตากแดดไว้อยู่เนาะจ้ะ บัดคาเมือบ้าน แล้วยังมีผักชนิดหนึ่งที่สิให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิถามเอื้อยๆ อ้ายเพิ่นคือกันจ้ะ ที่เพิ่นมาอยู่เมืองนอกก่อนเนาะจ้ะ ว่ามันเป็นผักอีหยังเนาะจ้ะ เห็นแต่ฝรั่งบอกว่ากินได้เนาะจ้ะ เห็นแต่ฝรั่งบอกว่ากินได้จ้ะพี่น้อง ก็เลยสิถามพี่ๆ น้องๆ เบิ่งจ้ะ ผักชนิดนี้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ผักชนิดนี้ นี่มันเป็นลักษณะจั่งซี้ เป็นลักษณะจั่งซี้ นี่จ้ะ ลักษณะของมันเนาะจ้ะ เพิ่นว่ากินได้เนาะจ้ะ เยาก็บ่รู้ว่ามันกินได้อีหลีบ่ หรือไปเฮ็ดอิหยังกิน พี่น้องที่เพิ่นฮู้ อันฝากเม้นมาบอกแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ผักอีหยังบุเนาะจ้ะพี่น้อง งามเด้ ทีแรกหั้นเยาถอนถิ่ม ถอนถิ่ม ถอนถิ่มเนาะจ้ะ อันนี้ฝรั่งข้างๆ บ้านเนาะ เพิ่นบอกว่าอย่าไปถอนถิ่ม มันกินได้อยู่ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะจ้ะ แต่บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดกินเนาะจ้ะ พามาเบิ่งผักที่ปลูกไว้ <laughs> ไปเอาอัน งามคัก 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 พี่น้อง งามคัก งามคักเนาะ อันผักติ้วฝรั่ง <laughs> เพิ่นพวมเป็นดอก เยาก็สิได้หว่านไปทั่วทีปทั่วแดน แล้วก็สิได้หว่านไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นนั่น ส่วนผักกระเทียมกะ ซุมใดมันหนาวๆ มันกะไปถืกน้ำแข็งแหน่จักหน่อย แล้วกะเพิ่นกะเป็นลักษณะใบไม้เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักติ้วฝรั่งเป็นดอกงาม งามจ้ะพี่น้อง แอปเปิลต้นนี้ ช่อนี้คิดว่าเพิ่นสิเป็นหมากค่ะอยู่เนาะ เพราะดอกเพิ่นร่วงแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกทิวลิปเริ่มร่วงแล้วจ้ะ ทิวลิปเริ่มร่วงแล้วเนาะ ก็สิมีดอกไม้ใหม่ขึ้นมาเนาะจ้ะ มันฝรั่งบ่ทันได้ออก ฮอดสิได้ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ปีหน้าเพิ่นก็สิหลายเด้ เห็นบ่จ้ะ หัวเพิ่นเริ่มขยายออกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง หัวเพิ่นเริ่มขยายออก เยาก็สิขยายคือกัน ก็สิเอาหัวเพิ่นไปขยายคือกันเนาะจ้ะ อันใดมันหลายๆ หัวก็สิเอาไปขยายออกเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ อันนี้คือหัวทิวลิปจ้ะพี่น้อง หัวทิวลิป นี่เห็นบ่จ้ะ บ่แม่นอันนี้บ่แม่น จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่เฮ็ดยาวดอกนะจ้ะพี่น้องเนาะเฮ็ดจัก10 นาทีก็พอ อันนี้คือต้นแอปเปิลที่ปลูกปีกายนะ คิดว่าเพิ่นก็สิติดหมากอยู่เนี่ย เนาะจ้ะพี่น้อง ฮัลโหล <laughs> คิดว่าเพิ่นก็สิติดหมากอยู่จ้ะแอปเปิล เนาะจ้ะจ้ะ พี่น้อง ก็สวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็คลิปนี้ฝากส่ำนี้เนาะจ้ะสวัสดีจ้ะเฮ็ดเฮือนปลูกผักต่อจ้ะพี่น้องจ้ะ